มันแล้วแต่ร้านนะพี่นะมันแต่ร้านมันก็อร่อยเหมือนกันแต่คือมันไม่เหมือนมันต่างเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านกัน โควิดนี่ผมเปิดขายกลับบ้านนะพี่นะ แต่น้ำท่วมหยุดไปครึ่งเดือน100กว่าปีแล้วพี่รุ่นผมเป็นรุ่นที่5ครับแล้วแต่คนชอบพี่ร้านผัดไทยวัดท้องคุ้งเลยเขาลูกค้าเขาเรียกเลย ตั้งชื่อร้านให้เราเลย
ผัดไทยท้องคุ้งผัดไทยมะเฟือง อีกหนึ่งรสชาติแตกต่างกัน
สั่งอะไรคะผัดไทยกี่จานคะ
1 4
ผัดไทยสี่เลยนะคะ
100กว่าปีแล้วพี่รุ่นผมเป็นรุ่นที่5ครับ แต่รุ่นญาติทวดเลย รุ่นแม่เพิ่งเลิกไป ผมรุ่นที่5เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วไม่มีใครทำต่อผมไม่มีลูกครับ ผมไม่ใช่เส้นเล็กเส้นเล็กคือเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนี่มันเส้นพวกผัดไทยเลยครับ นี่มันหมูครับเจียวเองครับ มันแล้วแต่ร้านนะพี่นะมันแต่ร้านมันก็อร่อยเหมือนกันแต่คือมันไม่เหมือนมันต่างเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านกัน มาสุดเลย แล้วแต่คนชอบพี่ โควิดนี่ผมเปิดขายกลับบ้านนะพี่นะ แต่น้ำท่วมหยุดไปครึ่งเดือนครับแล้วต้องหยุดถนนมันท่วมน้ำท่วมมันเต็มครับข้างจานบางครั้งไม่มีมะเฟืองก็ใส่มะม่วง
มะเฟืองครับอ๋อ
ว่าใช้เตาฟืนมันได้ความหอมพี่เวลามันไหม้อย่างเงี้ยถ้าเป็นเตาแก๊สมันก็จะเหม็นใช่ไหมพี่ ตีไข่ให้มันเข้าเส้นให้มันสุกเส้นพี่ ตื่นมาใช้ไข่เป็ดใช้ไข่ไก่ถ้าเกิดไม่สุกมันจะเหม็นคาวเนี่ยประมาณ20 ถึง 25 โล เส้นอย่างเดียวครับไม่รวมก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ มีไม่ใส่ผัก2นะ จานละ20 บาทใส่ห่อ22ครับแรกผมจานละ17 บาทที่ว่าเราไม่เช่าที่แย่เลย เปิดปกติแล้วครับพี่ เปิดแต่8โมงถึง2โมง4ทุกวันครับเดือนหนึ่งหยุดครั้งหนึ่งครับจันทร์สัปดาห์ที่3ของเดือนนะครับ มาอ่างทองนะครับ มาเลี้ยวแยกเส้นโพสะทางไปอำเภอป่าโมกแต่เราถึงก่อน ออกมาเลี่ยงเมืองแค่แป๊บเดียว เลยปั๊มปตทมา วัดท้องคุ้งอยู่แถบขวามือเขารถเข้ามาจอดใต้ต้นโพในวัดท้องคุ้งเลยแล้วก็เดินขึ้นมา ร้านผัดไทยวัดท้องคุ้งเลยเขาลูกค้าเขาเรียก ตั้งชื่อร้านให้เราเลย